มีไหมลูก มี สาธุเจ้าค่ะ
มาเที่ยว
ให้โชคดีนะสาวคนสวยมาร่วมด้วยช่วยหลวงพ่ออีก100
งานวั ดใหญ่บางปรากฏ
บาทที่บุญที่ดินเจ้าค่ะที่แลเด็กตัวเล็กๆยังได้บุญที่ดินเลยครับคุณแม่เชิญเลยจ้า แวะมาทำบุญสร้างกุศลกันสักก่อนจะคุณขาแวะมาตรงนี้ต่อแวะแต่งบุญติดพระป่าลอยฟ้า ร่วมบุญสร้างกุศลกับทางวัดครับวันนี้มีโอกาสเชื้อเชิญเจริญด้วยศรัทธาสาธุชนคนใจดีเมธีผู้ใจบุญนะครับได้มาร่วมบุญสร้างกุศลกันทั้งกันมากบ้างน้อยบ้างครับวันนี้มีโอกาสกันแล้ว ก็เรียนเชิญกันทุกท่านเรียนเชิญกันทุกคนจ้าเชิญเลยครับนะคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาถึงใหม่เชื้อเชิญเจริญด้วยศรัทธา ได้มาร่วมอนุโมทนาได้มาร่วมบุญกุศลกับทางวัดของเรา เชื้อเชิญเจริญด้วยศรัทธาครับวันนี้มีโอกาสแล้วเชิญในจากคุณพ่อจ๋าคุณพี่จ๋าร่วมบุญกันทางวัดกันสักก่อนครับนะต่อแรงแต่บุญหรือท่านใดยังไม่ได้ไหว้พระบูชาพระก็บูชาดอกไม้น้ำมะลิมาลาบุปผามาลัยกันตรงนี้จ้ะ เชื้อเชิญเจริญด้วยศรัทธาสาธุชนคนใจดีเมธีผู้ใจบุญนะครับเดี๋ยวเชิญในจากสาธุกับพี่ชายพี่สาวด้วยต่อแบงค์แต่งบนติดพระป่าลอยฟ้า อีกคนละแบงค์คนละใบคุณพี่เกิดวันไหนครับน้องชายน้องชายเกิดวันไหน น้องชายเกิดวันไหนครับ โอ้วันที่ได้แล้วเนาะโอ้สาธุให้โชคดี ให้โชคดีเจ้าค่ะอนุโมทนาสาธุจ้ะสาธุชนคนใจพระสาธุชนคนใจดีได้มาร่วมบุญสร้างกุศลกับทางวัดเรียนเชิญกันทุกท่านเรียนเชิญกันทุกคนนะครับได้มาร่วมอนุโมทนากับกองบุญกองกุศลของทางวัดของเรา ก็เรียนเชิญกันทุกท่าน เชิญครับตอนนี้บัตรการกุศลใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วจ้าใบละ20 บาทเลยพ่อ เล่มละ200ลุ้นต้นโพทองตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ติดฟิล์มกระจกไหมจ๊ะ 50 บาทจ้ะ ติดฟิล์มกระจกไหมจ๊ะ 50 บาทจ้ะ
ผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตหากวันนี้ลูกชายลูกสาวยังรักคุณพ่อยังรักคุณแม่ก็อย่าลืมติดที่ต้นโพเงินและโพทองที่อยู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญในเจ้าก่อนจะขึ้นไปอธิษฐานหลวงพ่อพระต่อแรงแต่บุญเพื่อทูลพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเราได้อาสาธุ
อ้าวกลับกันแล้วเหรอ
พี่สาวคนใจดีน้องสาวคนใจสวย ติดพระบาทลอยฟ้าอีก100 บาทสาธุเจ้าค่ะให้โชคดีเชิญเลยครับท่านใดติดพระบาทลอยฟ้า100 บาทรับเหรียญหลวง แม่ธรณีเหนือเจ้าอาสาธุคุณที่มาเป็นอีก 100 สาธุพุทโธโบราณมังมณีธรรมโมโบราณมังมณีสังโฆโบรา
ขายกันเพียง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับมีโอกาสแล้วก็ขอเรียนเชิญตามกระแสเสียงมาเลยครับของถูกได้มีทุกอย่าง 10 บาท จะเอาสักกี่ชิ้นกี่ห่อ
เป็นเศรษฐี
ก็ได้นะครับเรากันเพียงชิ้นละ
สาธุให้โชคดีเจ้าค่ะเชิญเลยครับ
10 บาท 10 บาทเท่านั้น จิ๊กซอว์เราก็มีเลือกกันมากมาย
สาธุชนคนใจพระสาธุชนคน
อย่างวัต